ธงอาเซียนธงอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูจ๋าอีกครั้ง ในวันพุธที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมคะ รู้ไหมในเรื่องอะไรที่อยู่ตรงหน้าคุณครูในเรื่องอะไรคะ อ่า เรื่องประเทศอาเซียนนะคะ อาเซียนมีกี่ประเทศคะ สิบประเทศ อ่า สิบประเทศของเรามีอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหมนักเรียนเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมลูก อ่า อาเซียนของเรามีสิบประเทศ อ่า ลองทวนให้คุณครูดูซิมีประเทศอะไรบ้าง หนึ่ง อ่า ไทย ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ แล้วก็สิงคโปร์ อ่า สิบประเทศเนี้ยรวมกัน นักเรียนรู้ไหมว่าจะเป็นแบบไหน ไม่รู้ แต่สิบประเทศเนี้ยมารวมกัน เราจะเรียกว่าเป็นตาสัญลักษณ์ของประเทศ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะคะ อ่า ตาสัญลักษณ์ของประเทศอาเซียนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะลูก มีสีเหลืองตรงกลาง สีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน นักเรียนดูซิว่าสีเหล่านี้จะมีความหมายว่าอย่างไร อ่า นักเรียนไปชมคลิปพร้อมคุณครูเลยค่ะ
ธงอาเซียนธงอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง รวงข้าวรวงข้าวสีเหลือง สิบต้นมามัดรวมกัน ธงอาเซียนมีอยู่สี่สี สีน้ำเงินคือสันติภาพและเสถียรภาพ สีแดงคือความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง ธงอาเซียนนั้นมีสิบประเทศร่วมกัน
อ่ะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะลูก สนุกไหมคะ อ่า สนุกนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ธงของอาเซียน อ่าสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้นะคะ มีความหมายว่ายังไงนะลูกจำได้ไหมคะ อ่าสีเหลืองก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่วนสีแดง นี่สีแดงอยู่ล้อมรอบเลยนะคะ ก็คือความกล้าหาญนะคะ แล้วก็สีขาวนี่สีขาวก็ล้อมรอบก็คือ ความบริสุทธิ์นะคะ ส่วนสีน้ำเงินนี่สีน้ำเงินนะคะ คือสันติภาพอ่านี่นะคะก็คือธงของอาเซียนก็จะมาอยู่ในวงกลมตรงนี้ อ่าส่วนสีต่างๆ นักเรียนก็ ไปทบทวนอีกครั้งแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูก็จะขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ